สวัสดีครับ สวัสดีครับจ่าคิงครับ
ครับ ครับสวัสดีครับเรื่องอะไรฮะ
โอเค วันนี้ผมโดนสแกมเมอร์หลอกครับ คือผมโดนหลอกลงทุนว่าเป็นเรื่องการ block trade ครับเรื่องการเทรดในหุ้นเสมือนจริงที่แอปพลิเคชัน Fire Up ครับโหลดมาจากแอปพลิเคชัน Store ก็ทางสแกมเมอร์เนี่ยก็ได้ชักชวนผมผ่านทาง Facebook แล้วก็ดึงผมเข้ามาในกลุ่ม Daily Trader เงี้ยครับ แล้วก็เป็นการเทรดในหุ้นเสมือนจริง ครั้งแรกผมก็โดนหลอกไป 60,000ครับ แต่ว่าได้กำไรมา 20,000 ซึ่งรอบนี้มันถอนได้ แต่ว่ารอบถัดๆไปเนี่ยก็คือว่าถอนไม่ได้แล้ว แล้วก็รอบสุดท้ายเนี่ยสแกมเมอร์ก็บอกผมว่า ให้ผมค่าธรรมเนียม แล้วก็มีค่าภาษี ซึ่งผมก็ตัดสินใจ ไม่โอนไป
ได้ผลตอบแทนบ้างไหมฮะเรื่องนี้
ได้ 20,000ครับ
คุณ ได้แค่20,000
ใช่ครับ แต่ว่าที่เหลือก็คือค่าเสียหายคือ let's say ว่า 138,000
แล้วมาร้องผมเนี่ยอยากจะเตือนภัยพี่น้องประชาชนในเรื่องนี้
อยากจะเตือนภัยว่าไม่มีใช่ครับว่าไม่มีอะไรได้มาง่ายๆครับแล้วก็ต้องมีสติแล้วก็ดูให้ดีก่อนที่จะโอนเงินให้กับใครเนี่ยครับ
สแกมเมอร์เนี่ย กำลังระบาดเลย ครับ
แล้วก็เคสนี้ผมได้แจ้งความกับตำรวจไซเบอร์ที่สนามบินน้ำไปแล้วครับแต่ว่าเรื่องยังไม่คืบ
เงียบ
ก็ผ่านมา2 เดือนแล้วก็เลยมาติดต่อให้พี่คิงfollow up แล้วก็ช่วยตามต่อให้เนี่ยครับ